เสร็จแล้วก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ ในส่วนของขอบไม้นะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งมาครับ ทำขอบไม้ด้านข้างนะครับ ใช้ตัวเล็กนะครับที่รีดออกมานะครับ ทำขอบไม้เนี่ยครับ ยึดด้วยสกรูนะครับ เกลียวปล่อย แล้วก็ปิดหัวน็อตอย่างดีนะครับ ใช้ผงไม้กับกาวร้อนนะครับ หยอดลงไปปิดสกรูไว้นะครับ เพื่อความสวยงามครับ แล้วก็ขัด อันนี้ไม่ไม่ลงแล็กนะครับ เพราะว่าจะเอาไปใช้ในการสับต้นอ้อยนะครับ แล้วก็เอาไปหั่นผักทำอาหารอะไรอะไรได้นะครับ ก็เลยไม่ไม่ทาแลกเกอร์นะครับ อาจจะเป็นสารเคมีนะครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังต้องเสริมแก้มนะครับ ด้านข้าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรับต้นอ้อยนะครับ หรือว่าต้นผักที่เราจะหั่นนะครับ